ที่ลืมเมื่อไรนะครับนี่ ฝากน้ำนะครับ น้ำปลาร้าคุณแม่สมานนะครับ มาอยู่มากินน้ำกันแซ่บๆครับกับแกงผำของพ่อจ้อยมื้อนี้
สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์นะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาอยู่มากินมากินแกงผำนะครับ นี่ครับ เคยอยู่เคยกินบ่ครับพี่น้อง อยู่กรุงเทพกินฮอดอาหารอีสานบ้านเฮาครับ พามาแกงผำสู่อยู่สู่กิน นี่ครับ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อจ้อยสิพา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ กับแกงผำมื้อนี้นะครับใส่หมู สามชั้นนะครับ มาครับ เดี๋ยวพาไป เบิ่งพาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ครับมื้อนี้แซ่บๆครับ นี่ครับ เตรียมมาแล้วครับหมูสามชั้นนะครับหั่นดีๆนะครับโอ้บักแข้ง หั่นดีๆตำ พริกตำเกลือตำแกงใส่นะครับกับแกงผำ หั่นหมูแล้วก็ล้วนตำใส่กับพริกแกง โอ้บักแข้งโหยใส่ครับ ถ้ามารออยู่ มารอกินมาเบิ่ง แล้วก็มาแซ่บมานัวกับครัวพ่อจ้อยครับมื้อนี้หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วนะครับมาเบิ่ง กับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันหาเงินยากนะครับพ่อจ้อยกำลังเร่งหาเงินหาทองอยู่ครับผู้ใดเห็นใจก็ อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ กับคลิปนี้นำนะครับทุกๆคลิปแล้วครับของพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆอย่าข้ามโฆษณาเด้อครับขอบคุณล่วงหน้าครับพี่น้องครับ
หมูสามชั้นงามๆครับกับบักไข่ผำ ถ้ามารออยู่รอกินกับพ่อจ้อยครับแซ่บนัวขอพ่อจ้อยมื้อนี้มากินแกงไข่ผำมื้อนี้ครับโอ้ บ่ได้ไปสอนนะครับซื้อมาบ่ได้ไปอยู่ ทางพุ่นนะครับ บ่ได้กลับบ้านกลับซองในกรุงเทพก็มีอยู่มีกินเขามาฮอดแล้วครับ โอ้ หมูสามชั้นครับพี่น้องไข่ผำ แข้งเตรียมเครื่อง กำลังเตรียมเครื่องนะครับพี่น้องนี่ ถ้ามารออยู่รอชม รอกินน้ำกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาคอยเบิ้ง ผำก็เรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วหั่นหมูก่อน หั่นหมูสามชั้นนะครับ หั่นดีๆ แล้วก็ฉีไปล้วน นะครับ แซ่บแล้วครับพี่น้อง สูตรพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ ได้มาสองถุงครับมื้อนี้ไข่ผำ สั่งเพิ่นตะโดนแล้ว เพิ่นไปตลาดมา เพิ่นซื้อมาให้ครับฝากเพิ่นซื้อมาครับสองถุงครับมื้อนี้สิลองแซมเปิลมันกันจักถุงหนึ่ง นี่ครับ แกงหมูสามชั้น นะ ขัวหมูดีๆ ใส่กับ แกงผำนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ บ่ได้กินโดนแล้วก็มาอยู่มากินน้ำพ่อจ่อยเด้อครับ ถึงสิอยู่ ในกรุงเทพก็บ่ลืมอาหารอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง นี่ครับ อึ๊บ ซอยหมูหั่นหมูแล้วแล้ว เตรียมเครื่องนะครับพี่น้อง นี่หัวหอม หอมแดง นะครับ ตำใส่น้ำกันเลย ตำเครื่องล้วนหมู ครับ แสบๆน้ำกันครับพี่น้อง หลังจาก เรามีเวลา อัปโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดหาเงินยากครับเร่งหาเงินหาทองเพราะจะได้กลับบ้านปีใหม่นะ แต่ก็ว่าเป็นตามความตั้งใจพี่น้องเอ้ย หาเงินยากยาก ผู้ใดเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อครับเป็นกำลังใจให้พ่อจอยนะครับ ช่วงนี้หาเงินยากลำบากเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวจะพามากินแกงผำน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้อง หลังจาก เฮาหั่นหมู ซอยเครื่องเตรียมแล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องเตรียมแกงไข่ผำนะครับ ผู้ใด อยากอยู่อยากกินก็มาอยู่มากินน้ำกันนะครับกับพ่อจ้อยนี่ครับ ไปบ้านสิไปแกงกินอยู่ครับเดี๋ยวเตรียมพริกเตรียม ข่าตะไคร้ใบบักกูดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวล้วนหมูกัน ถ้ามารอเบิ้งรอชมรอติดตามครับว่าหน้าตาสิออกมาเป็นยังไงครับ แกงไข่ผำนี่ครับไข่ผำพี่น้อง นี่ครับพี่น้องไข่ผำซื้อมาสองถุง นี่ครับโอ้ นี่ครับ ถ้ามารออยู่รอ กินน้ำครับพ่อจ่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนนะครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ตำใส่กันเลยครับ นี่ครับ โอ้ พริกเขามีหลายยี่ห้อแล้วครับพี่น้องมีทั้งพริกขี้หนูมีทั้งพริก ไอ้ พริกขี้หนูพริก พริกหยังก็ก็เจ้าเอื่น ทั้งพริกไอ้นี่แน่ทั้งพริก ดอยแน่ครับใส่น้ำกันหลายๆยี่ห้อนี่ใส่เป็นลูกโดดครับพี่น้อง ครับ ถ้ามาอยู่มากินครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับพ่อจ้อย บ่ได้อัปโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งมาแล้วเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แบบบ่ข้ามโฆษณาได้เด้อครับช่วงนี้หาเงินยากหาเงินลำบากอยู่ดีครับ ช่องน้อยๆของพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ครับบ่ได้ไปออกไปหาเงินเที่ยครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนครับพี่น้อง กินข้าวอิ่มๆจังสิแล่นออกไปหาเงินเนาะครับ ฝากในเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ นะครับใส่หอมใส่ ข่าใส่ตะไคร้ ซอยบางๆ ตำเครื่องเพื่อที่ล้วน ใส่หมูสามชั้นนี่เนาะครับพี่น้องนี่นี่ แกงไข่ผำนี่ครับ ใส่หมูสามชั้นมื้อนี้ลองแกงมันก่อนถุงหนึง ถ้าแซ่บนี่ จัดอีก นะครับ ถ้ามาอยู่มากินครับพี่น้อง โอ้ ล้วนหมูสามชั้น ให้มันมันออกนะครับจักหน่อย นี่ พี่น้องบ้านเฮาคนไทยนะครับ ว้า อุตส่าห์บอกเติมเต็มถัง แม่บัดนี้แก๊สคืออ่อนลงอ่อนลงนี่ได้กินแกงบ่ผำบ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตายตายตาย เอ้ย ถ้าแก๊สเบิด โอ้ยเนาะ เบิดอีหลี ขี่ไล่แต่ว่า โอ้ เติมมาตั้งว่าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไปเติมเอาเด้อครับบ่ได้เปลี่ยน เดี๋ยว สงสัยแก๊สสิเบิดบ่สุกดอกมื้อนี้ รอติดตามพ่อจ้อยไปเปลี่ยนแก๊สก่อนครับพี่น้อง เฮ็ดอยู่ดีๆแก๊สเบิด อ่ะ นี่มันหนัง บ่มีปัญหา ใส่กระทะไฟฟ้าต่อ โอ้ย นี่แหละมันก็คืออยู่บ้านอีสานบ้านเฮาครับ แก๊สบ่มีเบิดครับนอกจาก เบิดไฟเบิดฟืน โอ้ยเนาะ สั่งเถอะเนาะเนาะ ครับ อันนี้กระทะไฟฟ้า กระทะเตาแก๊ส บ่มีขาแล้วขยับออกไป โอ้หนักเถอะวะ รอพ่อจ้อยเดี๋ยวไปเติมนะครับ นี่ครับ ทุกแล้วผลสุดท้าย พี่น้องเอ้ยแก๊สกระเบิด แต่ว่าน้ำปลาร้าคุณแม่สมานมาท่านเบิดนะครับพี่น้อง นี่ เอาผำ ขัวใส่เลยครับพี่น้องหมูสุกแล้ว โอ้ โอ้สัวคนที่ไปสอนได้นี่บ่แม่นง่ายๆเด้อครับพี่น้องนี่นี่ครับ หากินยากเด้อครับนี่โอ้ขนาดถุงเดียว บ่ต้องใส่น้ำนะครับพี่น้องบ่ต้องใส่ ขัวใส่น้ำกันไปโอ้เสียดาย หม้อ อัน แก๊สเบิดคันสิไป เปลี่ยนพอจ้อยโทรไปแล้ว แก๊สถังหน่อยบ่มี ทุกยากให้ปากกำกินมันหมกพี่น้องเอ้ย คันบ่กินมันหมกปากบ่มอมป่านนี้ หาเงินก็ยากยาก นี่ครับ ใส่ก็ใส่เตาแก๊สน้อยแหละครับพี่น้อง เนาะ จอยคนอีสานบ้านเฮานะครับเขามาอาศัย อยู่อาศัยทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ ฮะ ค่าไฟก็แพงแพง นี่นะครับ แพงค่าไฟ ค่าน้ำ อันนี้สูตรเด็ดครับพี่น้องนี่ ของคุณแม่สมานนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตอนสุดท้าย ให้มันเดือดมันสุกก่อน นี่ ขวดที่ใส่แล้วจะมาใส่ ใส่ไปหลดละ หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งทรพี ลองเบิ่งห่วย บ่ได้ใส่น้ำหยังสิใส่น้ำปลาแดกสิกับพดลุกๆแล้ว <laughs> อย่าใส่น้ำเด้อครับพี่น้องแกงผำครับ นี่คืออ้อมผำ ใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวพ่อจ้อยเตรียมลูกโดดจักข้าวก่อนปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาปรุงที่หลัง โอ้ ใส่ลูกโดด ใส่อย่างนี้แล้วเนาะใส่แต่ แต่น้ำปลาคุณแม่สมานใส่น้ำโอ้ยเขาใส่ได้เถอะ ครับ ขาดบ่ได้ครับคนอีสานบ้านเฮาก็อันนี้ครับ ใส่แป้งนัว ใส่หลายดอกใส่จัก หนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ อ่ะใส่ของแซ่บ บ่จ้างโฆษณาบ่ให้เห็นหรอก นี่โอ้เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นเอิ้น ขั่วผำอ้อมผำ อย่าอย่าไปเอาน้ำใส่แท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันสิออกมาเอง เฮ้ย ลูกโดดก็ใส่แล้วเกลือก็ใส่แล้วบักแข้งก็ใส่แล้ว นี่ คิดยากก็ไปเติมแก๊ส ขั้นตอนสุดท้าย ผักหอมผักซีใส่เลย ครับ พ่อจ้อยกับ เฮ็ด แนวอยู่แนวกินนี่แหละครับพี่น้อง แนวถนัด หาเงินก็ถนัดอยู่ ช่วงมันได้ช่วงบ่ได้ก็ คือบ่ได้ ช่วงบ่ได้ โอ้ยคุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับพี่น้องบัดนี้ อืม เดี๋ยวตอบลงใส่กันกัน รอผักมันยุบจักหน่อยหนึ่ง แต่มาอยู่นะกินนำกันครับพี่น้อง กับพ่อจ้อยแกงผำสู่พี่สู่น้องกิน ปิดฝา ที่ลืมเมื่อไหร่นะครับนี่ ฝากน้ำนะครับ น้ำปลาร้าคุณแม่สมานนะครับ มาอยู่มากินน้ำกันแซ่บๆครับกับแกงผำของพ่อจ้อยมื้อนี้ แกงผำ โอ้ สูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จ ด้วยนี้ครับ น้ำปลาร้าคุณแม่สมานนะครับ เดี๋ยวซิมอีกรอบ แซ่บ พี่น้อง เดี๋ยวได้ซิม แกงผำ สูตร น้ำปลาร้าคุณแม่สมานให้ให้เบิ่งครับ โอ้ ลูกห่อนลูกเผ็ดผำอะไรมันห่อน โอ้สุดยอด ไปเบิ่งแล้วกันครับ โอ้ เดี๋ยวแล้วพี่น้องแกงผำ น้ำปลาร้าสูตรเด็ดคุณแม่สมานโอ้ยแกงใส่หมูสามชั้นใส่บะเขือใส่บะแข้งใส่ผักเรียบร้อย ใส่ลูกโดดเด้อนี่ผู้ใดมักลูกโดด มาอยู่มากินซิมจากปากกันเด้อนี่ โอ้ นัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม นะครับ มามาอยู่มากินครับ โอ้แซ่บขนาดบ่ได้ใส่น้ำนะครับเนี่ยพี่น้อง มาแซ่บ นัวครัวพ่อจ้อยกินกับแกงผำน้ำกันครับพี่น้อง กับสูตรเด็ดน้ำปลาร้า นี่ครับ คุณแม่สมานต้มสุก นะครับนี่ครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับ โอ้แซ่บของเราอีดีว่ะน้ำปลาร้า มาอยู่มากินน้ำกันครับพี่น้องวันนี้มา สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากนำเด้อครับพี่น้องกับช่องน้อยๆของพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์มื้อนี้พามาอยู่ พามากินกับแกงผำใส่หมูสามชั้นแซบๆครับ
คุณแม่สมานต้มสุก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้พ่อจ่อยเด้อครับกับน้ำปลาร้า
นะครับนี่ครับเบอร์โทรติดต่อได้ครับ โอ้แซ่บของเราอีดีว่ะน้ำปลาร้า